สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับ นะที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านส่งมาให้เช่าบูชานะครับ ใช้บริการของแฟลตนะครับ แต่ว่าจะใช้บริการของอะไรก็ได้นะครับขอให้แพ็คให้แน่นหนานะครับ แกะกันเลยเดี๋ยวผมแกะ โอ้ ห่อใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมแกะเรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเรามาไล่ดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เยอะมากเลยนะครับทุกท่านนะครับ ผมว่ามากกว่า10องค์นะครับแล้วก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวแกะออกจากห่อแล้วก็วางทีเดียวเลยนะครับทั้งหมดมี2 4 6 8 10 12 14 15 องค์ครับนะเดี๋ยวมาแกะ ทีเดียวเลยนะครับแล้วผมจะพูดทีเดียวเลย ตอนนี้เท่าที่แกะนะครับมีมากกว่า15องค์แล้วครับเพราะว่าใน1ห่อนะครับได้นะฮะบรรจุนะฮะ ได้พันมา2องค์คู่กันนะครับนะฮะก็เลยมีมากกว่านะครับมากกว่า15องค์แล้วครับตอนนี้ นะฮะยังเหลืออีกหลายห่อเลยนะ ฮะ แกะเสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆนะครับพระเครื่องทั้งหมดนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 23องค์นะครับพระเครื่องที่ นะคุณพี่ทางบ้านส่งมาทั้งหมด23องค์นะครับเดี๋ยวมาดูทีละเซตเลยนะครับชุดแรกนะฮะ เอาองค์นี้ก่อนเด็ดที่สุดองค์นี้มีราคาสูงที่สุดในชุดนี้นะครับองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจครับพี่ๆจ๋า นี่ครับดูครับสุขใจครับแดงๆสวยๆครับ นะ เดี๋ยวผมขอปรับ ขยายสักครู่นะนี่ครับ ดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับพี่ๆ กล้องอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจครับ สวยมากครับพี่ๆดูครับ นิ้วครบนะฮะจมูกโด่งเป็น สันเลยครับนะฮะเม็ดตาสวยนิ้วครบเลยครับ องค์นี้เป็นบล็อกอะไรนะเรามาดูว่าเป็นบล็อกอะไร ไม่มีรอจุดนะฮะไม่มีรอจุดเล็กไม่มีเสาอากาศ ไม่มีบอลนะองค์นี้นะครับ นะองค์นี้เรียกว่าบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำนะรุ่นสุขใจนะครับรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิวสร้างปี 2537 ต่อโค้ดคมๆผิวหิ้งเดิมๆครับนะจะเรียกว่าผิวหิ้ง 100% ก็ไม่ได้เพราะดูครับดูผิวไฟยังมีแดงแดงแดงแป๊ดเลยเนี่ย นะครับห่วงสวยมากครับผิวแดงผิวเดิมครับ นะฮะดูครับแดงแป๊ดเลยครับ นะรุ่นสุขใจบล็อกทองคำนะครับ ปี 37 นะครับองค์นี้นะฮะสภาพนี้กิ๊บกิ๊บนะครับเคยปล่อยไปสูงสุด 16,000 ครับแต่ถ้าใครติดต่อมาทักมานะครับองค์นี้ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง 16,000 15,000 14,000 13,000 นะครับเปิดไว้หมื่นนิดนิดนะครับหมื่นนิดนิดครับพี่ๆสวยมากรุ่นสุขใจปี 37 นะต่อไป แล้วก็นี่ครับ คู่นี้ครับพี่ๆจ๋า นะฮะพญาเต่าเรือนรุ่นนี้เรียกว่าพญาเต่าเรือนพระศิวลีครับพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับนี่ครับมีคำว่ามหาลาภนะครับหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2537 ครับจัดสร้างและปลุกเสกนะ พร้อมกับ ท่านจัดสร้างและปลุกเสกนะครับหลวงปู่หลิวมีหลวงปู่หลิว หลวงปู่คูณหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่คูณวัด <coughs> โอ้เจ็บคอ หลวงปู่คูณปุริสุทโธครับนะฮะหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า นะครับ และก็หลวงพ่อลำเจียกครับหลวงปู่ลำเจียกครับนะฮะโดยเกจิอาจารย์แห่งยุค5ท่านนะครับนะฮะปลุกเสกในปี 2537 ครับพี่ๆจ๋า นะครับ นิยมนะครับนิยมมากนะพิธีนะครับศักดิ์สิทธิ์มากครับปลุกเสกโดย5เกจิอาจารย์ครับพระศิวลีมหาลาภครับพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภปี 37 ครับ กล้องยังไม่โฟกัสโอเคนี่ครับเขาเรียกว่าผิวลุ้งน้ำมันก๊าซเดิมๆครับเดิมๆครับสวยมากดูครับสวยมาก เคยปล่อยไปสูงสุดนะครับนะเคยปล่อยไปสูงสุด 6,500 บาทครับแต่ผมบอกเลย ว่านะครับ นะผมปล่อยแบ่งตอนนี้ไม่ถึงองค์ละนะครับไม่ถึงองค์ละ 3,000 ใครทักก่อนให้ก่อนนะครับพระศิวลีมหาลาภปี